อ๋อ
อืม
พี่น้องสั้นๆ หางเดียวแล้วบ่ครับอาจารย์
แม่น
ชุดเดียวหางเดียวแล้วบ่
คือเก่าหั่นล่ะคือเก่า
อ๋อ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนมัสการคร
ซ้ำบ่กราบนมัสการครับพระ
ับ
จ้ะเจริญพรเจริญพร
อาจารย์
ครับผมบ่ได้มาหาอาจารย์งวดที่ผ่านมาครับ สำหรับแนวทาง ยังเข่าอยู่ครับ
ก็เข้าเลขวิ่ง
เอาแต่เลขวิ่งเนาะ
จับคู่บ่เข้าจับคู่บ่ได้แต่ก็
จับคู่บ่เข้า
งวดก่อนเขาได้มาอยู่เนาะ
เฉียด เฉียดแต้มเฉียด
งวดก่อน
เว้นงวดหนึ่ง
นี่ไป
เม็ดงวดหนึ่ง
แม่น
งวดแรกที่เขามานั่นก็เขาเด็กวิ่ง
ครับ
ส่วนมากจับคู่อาตมามันหลุดแต้มขึ้นแต้มจั่งซี้แหม
ครับ
แม่นจับบ่ค่อยได้ตรงปานใด
ถ้า FC เพิ่นเคยตามเขาก็สิจับได้อยู่เนาะเพราะว่า
แม่น
ของอาจารย์ก็มักจะหลุดแต้มเพิ่มแต้มจังหวะนั่นล่ะ
แม่นแม่น
เนาะ
แม่น
ครับ
จับบ่ค่อยตรงปานใดมีแต่
แต่เลขวิ่งนี่ยังบ่เคยหลุดเนาะ
แม่นจ้ะเลขวิ่งนี่เข้าอยู่เข้าเลขวิ่ง
ยังบ่เคยพลาด ครับ
เข้าตลอดนั่นล่ะ
เมื่อกี้เห็นขี่รถเข้ามาครับเห็นอาจารย์ก้อยครับทางเขาวัด
อ๋อจะเริ่มปั้นพญานาคแล้วแม่น
เห็นว่ายังยาวเลย
เริ่มปั้นพญานาคแล้ว
ปั่นพญานาคบ่ครับ
แม่นแม่น
อันด้านหลังนี่ก็แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นอันนี้องค์โตพญานาคที่วงไว้นี่
โอ้เฮ็ดเองแล้วบ่ครับ
เฮ็ดเองเบิด
โอ้
นี่เฮ็ดเองอันนี้ก็วงตัวไว้
อันนั้นก็ก่อเอง
เราว่าเราสิปั้นเองพร้อม
แม่น แม่น
ที่ปั้นเอง
แม่นถ้าเบิ่งอีก
โอ้คนที่ตัวนี้แท้ครับอาจารย์
ตัวใหญ่หั้นแหล้วนี่
อ๋อผมบ่เห็น
ปู่เป็นปู่พญานาคบ่แม่นอัน
ปู่พญานาคเพิ่น
แม่น <laughs> เป็นปู่พญานาค
ป๊อดตั้งแต่ตัวเพิ่นก็ใหญ่แฮงแล้วตัวนี้
เส้น เส้นผ่าศูนย์กลาง60
ครับ
แม่น
ใหญ่แฮงครับใหญ่แฮง
แม่นมีแต่คนว่าใหญ่ตัว
ใหญ่ครับ
โยมในบ้านก็ว่าเฮ็ดใหญ่แท้ก็เลยว่าโอ๊ยระยะทาง
ใหญ่ครับ
เบิ่งได้ระยะทางมันยาว
ครับ
ก็เลยเฮ็ดใหญ่ๆถ้าเฮ็ดน้อยๆก็
ช่วยติดเกตไปอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นติดเกล็ดอีก
โอ
ติดเกล็ดติดครีบอีก
้ ครับ
ก็ใหญ่ใหญ่สมควรเลยล่ะ
ถ้าตัวขนาด30-40เซนนี่ก็
แต่เขาว่าแค่30นี่ก็พอดีแล้ว
ครับ
แต่อันนี้โอ้กระเทือนได้เฮ็ดอาตมา
30 หรือว่า 40เซนนะครับอาจจะงามพอดี
แม่น แต่ระยะทางของอาตมามันไกลนะ
ไกลเตี้ย
แม่นตั้งแต่ประตูทางเขายาวมาถ้าเฮ็ดตัวน้อยมันก็บ่คือ
ตั้งแต่ส่วนหางนี่ประมาณจากเซนครับนี่ส่วนกลางตัวหรือว่าส่วนตัวแล้วครับนี่
อัน ส่วนโต
ส่วนตัวยาวเลยเนาะ
ส่วนโตแล้วก็ไล่ไปน่ะส่วนหาง
ส่วนหางอะไรมาเนาะ
แม่น
ส่วนใหญ่สุดก็คือ60เซนเนาะ
แม่นเส้นผ่าศูนย์กลาง60
เห็นป่ะส่วนตัวใหญ่แห้งนี่นี่
ใหญ่แรง
เดี๋ยวถามว่าเบิ่งตอนขึ้นโค้งเนาะ
อันนี้โค้ง
ตอนขึ้นโค้ง
แม่นสิขึ้นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
เป็นปั้นอ้อมนี่ก็ต้องใหญ่กว่านี้
จะขึ้นโค้งมือขึ้นหรือเปล่าครับ
แม่น
ครับ
พอดีเขาสิมาซอยพวกอาจารย์พวกหยังเพิ่นสิพากันมาซอย
เอา
เออ
สายพญานาคเด้อพี่น้องเด้ออยากร่วมสร้าง
อยากร่วมสร้าง
กับหลวงพี่มิเซน นะครับอยู่ที่วัดบ้านโนนสูง นะครับอยู่ตำบลมันแพ นะครับอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ อยากเป็นเคยเนี่ยก็ฮะอยากมาสั่งฝีมือเนาะนะครับ มาฝากฝีมือไว้นะครับ ปั้น
ผู้เป็นสร้าง
สู้เป็นสร้าง อยากร่วมทำบุญนะ
ถ้าอยาก
ครับ อยากมาปั้นซอยอาจารย์ อยากมาเฮ็ดซอยอาจารย์ก็ เดี๋ยวคอยติดต่ออาจารย์มาเนาะ นะครับ อาจารย์ก็ปั้นเองมาครับ
ปั้นเอง
ที่เฮ็ดเองปั้นเองเบิดออกแบบเองเบิด
ออกแบบ
ออกแบบเอง ปั้นเอง <laughs>
ถ้ามี
เป็นสององค์เลยมันบ่ครับ
แม่นสองฝั่งทางเข้า
ซ้ายขวาของประตูโขง
แม่นแม่น
ปูยาเนาะ
คือตอนนี้ก็เฮ็ดตามงบก่อนเฮ็ดฝั่งเดียวก่อนเออ เฮ็ดฝั่งเดียวถ้ามีงบก็สิเฮ็ดเพิ่มไปอีกเฮ็ดสองฝั่งนั่นแต่ใจก็เฮ็ดสองฝั่งนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
แต่ก็ตอนนี้ก็เฮ็ดไปตามงบประมาณ
ครับปูย่า
แม่น
ยานาค เอาผู้ใดอยากร่วม
เอา เขียนเลย
เดี๋ยวจะ
<laughs> หรือให้อาจารย์เขียนให้หรือว่าเขียนเอง
อาจารย์เราเขียนได้บ่ล่ะบ่มีหม่องห้องได้บัดนี้
ได้ บ่เป็นหยัง
เนี่ยกระดาษเจ้าเมียเอาหน่อยห้อง
บ่มีแนวห้องหรอก
ฮะ
เดี๋ยว
สมุดเงี้ยๆอยู่ไส
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขียนได้อยู่
ได้บ่
เขียนได้อยู่บ่เป็นหยัง
เขียนได้อยู่
เออ
เป็น ตัวเลขของหลวงพี่เนี่ย คือเก่าบ่ครับเป็น
แม่น
เลขมักเลขชอบคือเก่า
แม่น แม่นแม่น
มักตัวไหนมักจะออกตัวนั้น บ่แม่นเลขสูตรเด้อพี่น้อง <laughs>
เขียน ID ไลน์นะครับหาพี่น้อง FC ครับสร้างเพิ่นอยากติดต่ออยากมาเฮ็ดเนาะ
ครับ
หรือว่าจะเบอร์โทรก็ได้
หรือเอาเบอร์โทรก็ได้อาจารย์บางคน ID LINE เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น ถ้าเป็นเบอร์โทรนี่เพิ่นสิสะดวกโทรได้ง่ายกว่า
สายบุญสายศรัทธา นี่
ซ้ำจักหน่อยบ่
คือเก่าคือเก่า
ซ้ำหนึ่งมา
เนาะ
แนมบ่เห็น
มันเส้นน้อยมัน
อืม
8เอ้ย684 3138วิ่ง3
วิ่งแปด
วิ่ง8 บ่
อาตมามักแปดแม่น
วิ่ง8เด้อพี่น้อง
มักแปด
มัก8เนาะ
แม่นแม่น บ่แน่มันจะมาเทิงบนเทิงล่าง ซื้อติดแปดไว้
8
แม่น
6 8 4 6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์จะมาเป็นทั้งสั้น ผู้ใหญ่ เขียนเก้าน้ำมาเด้อ
แม่นระวังหกกับเก้า
เราเขียน684บ่
684
684
เอาเขาเขียน984น้ำเนี่ยกลับน้ำเนี่ย
เอาเดี๋ยวสิเขียนไว้อยู่
ตัวน้อยๆน้ำเด้อ
แต่ส่วนมากกลับตัวเลขอาตมาเด้อถ้าอาตมามีหกนี่ ระวัง
เป็นเก่าเนี่ยเนาะ
แม่น ที่อาตมา เลขฝันอาตมาอิหยัง 119 ติ มันก็ออก 61
ครับ นั่นแล้ว
แม่น กลับหัว
เอา เขียนได้แล้ว ได้ส่ำนี้ละ สีบ่ค่อยเข้มปานใด วางเถอะ
ฮะ
วางนี่นะ
เอ๊ะ
วางข้างล่างนี่ได้ปะ
วางข้างล่างอะ
เนี่ย ก้มกล้องเบิ่งเอา นี่เนาะ <laughs> นี่ มันค่อยสิขลังนี่
มันสิขลังที่เอา
นี่
คือจังอยู่เมรุบ่
เออ จังอยู่เมรุ
นี่ เอา พี่น้อง หลวงพี่มีเซนส์นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2568 สามตัวนี่มีอยู่หางเดียว 684 แต่ว่า 6 นี่อาจจะเป็น 9 ได้ แอดมินก็เลยเพิ่มตัวน้อยๆ อยู่ข้างล่าง เป็น 984 ส่วนสองตัวนี่ 31 38 ตัววิ่งตัวเดียวโคโล 8 ตัวเดียว ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์ หรือว่าของหลวงพี่เนาะก็ 065 028 2494 อ่ะ พี่น้องผู้ใดอยากร่วมสร้างพญานาคเนาะ ติดต่อเบอร์โทรพระอาจารย์ได้โดยตรงนะครับ หรือว่าผู้ใดเป็นช่าง อยากมาร่วมโชว์ฝีมือ มาซอยหลวงพี่ปั้น เพราะว่าหลวงพี่บอกว่าจะปั้นเอง องค์พญานาคนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง
โอ้ ครับ ความยาวจักเมตรครับอาจารย์
ถ้าเส้นตรงน่ะ เส้นตรง 70 เมตร
70 เมตร
แต่ว่าพญานาคเฮามันต้องโค้งต้องงอเนาะ
ครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณเกือบ 200 เมตร ถ้าโค้งแล้ว
หลวงพี่สิขึ้นโครงมื้อใดก็ครับ
อีกจักมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
ครับ
ขึ้นโครงแล้ว เพราะว่าโครงตัวหยังเรียบร้อยเบิดแล้ว เตรียมไว้เบิดแล้ว เหลือแต่คนมาซอย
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 เอา
แต่ที่คือเฮ็ดกำแพงแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
แม่น
พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ออกมาซอยกัน
แม่น
ก่อกำแพง เฮ็ดกำแพงวัด
ชาวบ้านก็อยากให้ ครับ อยากออกมาเฮ็ด อยากออกมาจับมาซอย
ครับ
แต่เทปูนก่ออิฐเนี่ยก็มาซอย
ครับ
ก่ออิฐก็ชาวบ้านมาซอย มื้อเดียวก็แล้วเลย
ครับ
แม่น
ครับ ฝากอันพิกัดที่ตั้งวัดให้เอฟซีนะครับ หาผู้เพิ่นอยากมาเนาะ หาเพิ่นบ่ได้โทร หาเพิ่นอยากมา
เป็นวัดสุพลสัทธาราม
ครับ
บ้านโนนสูง ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ หรือจังใดก็ติดต่อ
โทรมาก็ได้
หลวงพี่ก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผม ครับ อ่ะ บ่รบกวนอาจารย์เนาะ เพราะอาจารย์บ่ค่อยสบายปานใด
บ่ค่อยสบาย เราเฮ็ดงานหนัก
ครับผม อ่ะ กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ กราบนมัสการ
สาธุ สาธุ สาธุ
ทั้งงอเองทั้งเชื่อมเองเลย
ครับผม